เลยนะทุกคน เจ็ดสามหกห้าสี่สามหนึ่ง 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 ไป อ้าวมีเพื่อนนี่พี่ทำไมพี่ไม่บอกให้เชิญ เรามีเพื่อนกันอยู่นะพี่นะ เกมนี้เราต้องชนะแล้วมีคนแบกเราแล้วทุกคน มีคนมาแบกแล้ว
พี่มนัสพูดถ้าไม่มีคนเล่นเล่นอีกได้ไหม
ได้เลยพี่มนัส ได้เลยเล่นจนลง stream ก็ได้ สวัสดีพี่อาเล็กนะครับสวัสดีครับทุกคน
พี่มนัสพูดเล่น สี่สิบสี่ กับเพื่อนหนึ่งเกมได้หมัดฟรี
ฮะได้สี่สี่ขึ้นหนึ่ง คืออะไรอ่ะ
พี่โอเล่พูดพี่เล่นกับใคร
เล่นกับพี่ไหนพี่พี่โอเล่เล่นไหม มามาพี่โอเล่
พี่มนัสพูดมันมีหมัดแจกฟรี
มันมีหมัดจากจริง
พี่โอเล่พูดเล่นเล่นเล่น
ไปตรงนั้น
พี่มนัสพูดในเกมที่เปิดไหมได้ไหม
ได้ครับผม เปิดได้ เดี๋ยวผมเปิดให้ดู นี่เปิดได้นะในเกม พี่ไหนเล่นไหมพี่ไหนเฮ้ยไม่ใช่พี่ไหน พี่โอเล่เล่นไหม
เตรียมตัวศัตรูกำลังใกล้เข้ามา
เล่นไหมพี่โอเล่เล่นไหม มาเลยพี่โอเล่ แป๊บเดียวพี่โอเล่ขอยิงก่อน
กำลังยึด airdrop ตะเกียงแสง
หาปืนก่อน ไหนมันไปไหนหมดอ่ะ เมื่อกี้มีเยอะแยะเลยนะ เมื่อกี้มีเป็นร้อยเลยไปไหนหมดเนี่ย ว้าว
ไปที่คลังแสง
ว้าวไปมาสองคิว ได้มาสองคิว อ้าวนึกว่าเพื่อนเมื่อกี้ เสียงใครจะท่อน โอ้ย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  โอ้ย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 คนคนคนโอ้ยโอ้ยเสียงใครจะท้อนอะฟังเสียงมาดูเรื่องเลยทุกคน เดี๋ยวผม เสียงใครอ่ะเสียงพี่มุกเหรอพี่มุกเสียงสะท้อนอ่ะ ฟังไม่รู้เรื่องเลยพี่มุกปิดกดปิดไมค์พี่มุกก่อนนะ เสียงมุกสะท้อนอ่ะ โอ้ตายสองแล้วตายสองแล้วหาเหรียญก่อนยังไม่มีเหรียญเพื่อนใจเย็นนะ ใจเย็นนะเพื่อนใจเย็นนะ เหรียญไม่มี ปืนก็ไม่มีด้วยเดี๋ยวละปืนอะไรดี
พี่มนัสพูดดูไลฟ์พี่อยู่มันสะท้อนหรอ
Kill.
ใช่มันสะท้อนพี่ เสียงมันสะท้อนนะ ชุบก่อนชุบก่อนชุบเพื่อนก่อน ผมชุบแล้วเพื่อนชุบแล้ว สวัสดีครับพี่ซุปเปอร์ พี่โอเล่เล่นไหมเนี่ยพี่โอเล่ รอแป๊บนะแต่ว่าจะจบแล้ว เหลือยี่สิบแปดคนแล้วเนี่ย จบไวมาก ข้างหน้ามีสอง ไหนว่าสองตัวข้างหน้า โอ้ข้างหลังสองว่ะข้างหน้าสองหลังสองคน ไหนวะหน้าสองไม่เจอ
Triple kill.
เฮ้ยไม่ลั่น เอา สู้ๆเพื่อนสู้
พี่มนัสพูดผมปิดแล้วไหม
โอเคโอเค
พี่มนัสพูดวาดรูปมาดึกๆหรอครับ
ใช่ครับวาดรูปดึกๆครับค่ำๆสู้ๆเพื่อนสู้ๆขอบคุณครับศพใต้ไหนวะทุกคน อ๋อนี่นี่ศพผมอยู่นี่ สวัสดีครับพี่ก๋วยจับประตู ประตูงับห้าโมงก๋วยจับประตูงับห้าโมงสวัสดีครับ ไปไหนแล้วทุกคนผมไม่มีกระสุนเลย กระสุนหมดอะทุกคน กระสุนหมดอะทุกคนทำยังไงอ่ะ ไงดีอะทุกคน กระสุนเหลือเก้านัดนะ มันไปไหนแล้ววะ
Quadra kill.
ของอยู่นี่
กำลังยึด airdrop ตะเกียงแสง
สวัสดีครับพี่ชาลีดาสวัสดีครับ โหไปไหนหมดแล้วทุกคน โอ้โหสองตัว ยิงจากบนบ้านอีกตัวหนึ่ง ไม่เห็นทุกคน มีสองตัวบนบ้านสองตัวครับผม ใต้สะพานตัวหนึ่งนะ มาแล้วเหรอรองานมามาพี่มิกกี้
พี่หกแปดมิกกี้ไงใจอ่ะใครล่ะพูดมาแล้วหรอรอตั้งนาน
หลับวันนี้ วันนี้หลับ วันนี้หลับอ่ะ หลับทั้งตื่น
พี่โอเล่พูดพี่จบเกมยังผมจะเล่นด้วยเนี่ย
ใกล้จบแล้วใกล้จบแล้วอีกนิดเดียว อีกนิดเดียวพี่อีกนิดเดียวผมโดนอีกแล้วทุกคนผมโดนแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวผมวิ่งหนีก่อน มาอีกแล้วมาอีกแล้ววิ่งหนีก่อน ผมมาเดี๋ยวผมมา เก็บของก่อนเก็บของก่อน ของหาปืน สวย มันมาอีกแล้ว เฮ้ยมันอยู่นอกหมอก มันอยู่นอกหมอกทุกคน เฮ้ยมันอยู่นอกหมอกได้ยังไง ไหนวะ โอ้โหสองตัวว่ะ มันอยู่นอกหมอกอะทุกคนดูดิ อยู่นอกหมอกพี่นอกหมอกเออนั่นแหละพี่ตรงนั้นแหละ พี่มิกกี้เล่นไหมเข้าเกมเลยพี่มิกกี้ ผมหลับเพิ่งตื่นพี่มิกกี้ หลับดีมากเลยวันนี้ ฝน ฝนมันตก แป๊บนึงพี่โอเล่ พี่มิกกี้เล่นไหมมาเร็วๆพี่มิกกี้มาเร็ว สู้ๆเพื่อนสู้ๆ เหลือตัวเดียวเพื่อนเหลือตัวเดียว ซ้ำเลยพี่ซ้ำเลยเหลือตัวเดียว
Dominating.
เอามันชุบเพื่อนมาแล้ว อยู่นอกหมอกพี่มันอยู่นอกหมอก มันชุบเพื่อนหมดแล้ว ชุบก่อนเลยพี่ชุบก่อนเลยพี่โดนเลยพี่หยุดเลยพี่ ชุบผมด้วย มันเหลือสองโอเค โดนแน่ มันอยู่ตรงไหน อยู่ตรงไหนวะ เล่นด้วยมาเลยพี่หนมมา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 
พี่หนมที่ชอบปลากัดพูดเล่นด้วยนะ
มาเลยครับผม มีพี่หนมพี่โอเล่ใช่ไหมพี่มิกกี้ไม่ได้เหรอวันนี้ มิกกี้ไม่ได้เหรอ พี่หนมพี่โอเล่ เฮ้ย เข้าหัวไม่แตกกับเพื่อน
พี่หนมที่ชอบปลากัดพูดอึกนะ
เข้าหัวไม่แตกได้ยังไง เฮ้ยมันจะอยู่ข้างหลังหรือเปล่าวะมันยิงที่ไหนอ่ะ อ๋อข้างหน้าสองตัวเลย เฮ้ยข้างหลังยิง
พี่หนมที่ชอบปลากัดพูดเล่นสี่สี่ธรรมดาไหม
อุ้ยข้างหลังยิง พี่พี่มันอยู่บนบ้านอ่ะมันโดดลงมาแล้วพี่มันโดดลงมาแล้วมันโดดลงจากบ้านแล้ว มันโดดลงมาจากบ้านแล้วนะระวังนะ เฮ้ยเบอร์เบอร์เบอร์สามยิงมันได้นะนี่นี่มันนั่งอยู่ตรงหินนี่ เบอร์สามยิงมันได้นะนั่งอยู่ตรงหินอ่ะเห็นปะ เมื่อกี้เบอร์สามเขา เน้นสี่สี่ธรรมดาไหมไม่ได้เน้นสี่สี่เลยพี่ มี quest สี่สี่หรอวันนี้
พี่หนมที่ชอบปลากัดพูดใช่
เวทอะไรอ่ะเดี๋ยวผมไม่ได้ดูเลยเดี๋ยวผมไปดูแป๊บนะ
พี่มนัสพูดอยากได้หมักต้องเล่น สี่สิบสี่
อ๋ออยากได้หมัดตรงนี้สี่สี่เหรอ นี่คือตรงไหนวะ ไว้วอนี่เหรอ อ่ะ หาไม่เจอ หมัดอะไรอ่ะมันแจกหมัดอะไรอ่ะสิ
พี่ซ้อเมลพูด
ไฮ